สองประเภทครูโค้ชใน TikTok ที่เพื่อนๆต้องรู้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตัว Infinity แปดแปด นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของครูโค้ชนะครับที่อยู่ในระบบของ TikTok นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีคนเริ่ม บ่นกันเยอะนะครับ ว่าเอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับ ว่าคนไหนเนี่ยนะครับเป็นครูเป็นโค้ชจริง ๆ หรือว่าคนไหนแอบอ้างมาเป็นครูเป็นโค้ชเพื่อจะชวนไปทำแพลตฟอร์มบ้าง ไปทำแอปพลิเคชันบ้างหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก่อนเริ่มต้นนะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ repost ช่องในตัว Infinity แปดแปด ด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับครูโค้ชนะครับในรูปแบบที่หนึ่งอันนี้คือคือครูโค้ชจริง ๆ เลยนะครับ ต่อให้เขาจะมีใบประกอบวิชาชีพการเป็นครูหรือเป็นโค้ชหรือไม่นั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเขาวัดกันที่ความรู้ความสามารถนะครับเพื่อนๆความรู้ความสามารถแล้วก็การที่วันนี้เราให้เกียรติและเรานับถือเขาว่าเขาเป็นครูเป็นโค้ชมาให้ความรู้เรานะครับอ่าอย่างอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับผมไม่ได้เข้ามาให้ความรู้เพื่อนๆใช่ไหมครับอ่ะมีคอร์สเรียนมีคอร์สสอน แต่ว่าเราเนี่ยจะสอนให้เพื่อนทำเกี่ยวกับ TikTok ใช่ไหมครับเราจะไม่ได้ชวนให้เพื่อนเนี่ยไปทำแพลตฟอร์มที่ไหน หรือว่าเราไม่ได้มีสินค้าเป็นของตัวเอง เรามีที่แค่มาให้ความรู้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาความรู้เนี้ยไปต่อยอด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วโค้ชครูที่เขามีคอร์สสอนนะครับเขาจะไม่ไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยมีนะครับ เรื่องของอการชวนนะครับไปทำแพลตฟอร์ม หรือว่าการไปทำธุรกิจของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราลองศึกษาข้อมูลจากการที่เขาเข้ามาให้ข้อมูลเราก่อน เราสอบถามข้อมูลเขาได้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นได้เลยว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นโค้ชครูดังๆเนี่ยนะครับเขาไม่ค่อยมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ธุรกิจหรือว่ามีแพลตฟอร์มทำเขาจะยึดหลักของการเป็นครูเป็นโค้ชอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่ออะไรไม่ให้เสียชื่อเสียงของเขานั่นเองนะครับสองนะครับประเภทครูโค้ชที่มาจากแพลตฟอร์ม มาจากแอปพลิเคชัน อันเนี้ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยเราจะเจอเห็น พวกทำแอปพลิเคชัน หรือว่า ทำแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับ ก็จะมาพูดเรื่องของรายได้เป็นหลัก ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ ก็คือจะมาทำตัวเป็นครูเป็นโค้ชก่อน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมาชวนคุณเข้ากลุ่มนะครับ เข้ากลุ่มเรียนฟรีบ้าง สอนเรียนฟรีบ้างนะครับ ซึ่งให้รู้ไว้เลยว่าถ้ามีคนชวนเพื่อนๆเข้าไปในกลุ่มแล้วเพื่อให้เรียนรู้ฟรีเนี่ยนะครับ ให้เราสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าพวกนี้น่าจะเป็นพวกทำธุรกิจนะครับ อาจจะเป็นเครือข่าย เป็นขายตรง เป็นแพลตฟอร์ม เป็นแอปพลิเคชันไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะเราเคยสังเกตไหมครูประเภทที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยมีสอนฟรี เขาจะมีเสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ แล้วถ้า ถ้าเขาจะจะจะบอกว่าเสียค่าใช้จ่ายเขาจะบอกเลยว่าเอ้ยมีค่าสอนนะ ค่าสอนเท่านี้ หลักสูตรนี้เท่านั้น หลักสูตรนี้เท่านั้น อย่างเงี้ย อันนี้คือเรายังโอเค แต่ถ้าเราไปเจอคนที่เขาบอกว่า สอนฟรี เรียนฟรี ในกลุ่มมีสอนฟรี อันเนี้ยให้เราสังเกตเอาไว้เลยนะครับว่า เริ่มอันตรายแล้ว เพราะว่าไม่มีครูคนไหนเขาสอนฟรีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทุกคนเนี่ย ถ้าใครบอกว่าสอนฟรีแล้วเชิญเข้ากลุ่มเนี่ยให้เพื่อนรู้ไว้ก่อนเลยว่าของฟรีนะครับมันไม่มีในโลก เมื่อไหร่ที่เราเจอแบบนี้ขึ้นมา ให้เรารู้ไว้เลยว่าคุณกำลังโดนหลอกแล้ว คุณเตรียมโดนหลอกได้เลย ยังไงคุณต้องมีค่าใช้จ่ายแน่นอน แต่คนที่เป็นครูเป็นโค้ชเนี่ยนะครับแบบจริงๆเนี่ยเขาจะบอกอยู่แล้วครับว่าคอร์สเรียน TikTok นะเท่านี้คอร์สเรียนการทำ Affiliate เท่านี้แบบเนี้ยคือเขาจะบอกไว้หมดแล้วนะครับเออว่าเขาคุณเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ่ายเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณไปเจอครูโค้ชในกลุ่มประเภทที่สองเนี่ยพวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้ว จะจะมาสอนคุณก่อน สอนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะชวนคุณเข้ากลุ่ม เพราะว่าเขาก็บอกอ๋อถ้าพี่อยากเรียนรู้มากกว่านี้คุณก็ต้องเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มฟรีนะครับก็จะมีกลุ่มฟรีสอน แต่ในกลุ่มฟรีไม่ได้มีอะไรสอนนะครับมีแค่ให้เพื่อนๆเข้าไปเพื่ออะไรครับเขาจะได้ปิดการขายคุณง่ายขึ้น แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจเนาะน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับเรื่องของการมองว่าคนไหนเป็นครูเป็นโค้ชจริงๆเนาะนะครับก็ท้ายนี้นะครับผมมีคอร์สเรียนนะครับเกี่ยวกับการทำตลาดใน TikTok นะครับการทำ TikTok Affiliate แล้วก็การทำ Affiliate ในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็เป็นคลาสเรียนแบบจาตุรทิศนะครับเรียนการสร้างรอบทิศทางเลยช่องทางไหนที่ทำเงินได้นะครับผมก็จะมี เป็นคอร์สสอนนะครับอยากให้เพื่อนมาเรียนนะคอร์สเรียนนะครับตลอดชีพไม่หมดอายุนะครับแล้วก็อัปเดตเนื้อหาให้ให้ทุกวันนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบนะครับเพื่อนๆก็สนใจทักกันเข้ามาได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใดมีโค้ชมีครูของตนเองอยู่แล้วก็ไปเรียนนะครับปีนี้ทุกคนต้องเรียนรู้เพื่อต่อยอดให้เร็วที่สุดนะครับก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับฝากคอมเมนต์ repost แชร์นะครับช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด ด้วย